สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาวิเคราะห์ดวงชะตาครึ่งเดือนหลังสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะสำหรับคลิปนี้เป็นคลิปของคนลัคนาราศีเมษ เหมือนที่เราทราบกันนะคะว่าดาวศุกร์เขาโคจรย้ายเข้าสู่ราศีสิงห์วันที่สองสิงหาคม เวลา ยี่สิบสองนาฬิกาห้านาที แล้วก็อยู่ เกือบจะทั้งเดือนนะคะดาวศุกร์อยู่ในตำแหน่งนี้ ดาวศุกร์อยู่ในราศีสิงห์แล้วก็เล็งกับดาวเสาร์ราศีกุมนะคะโดยที่ดาวศุกร์กับดาวเสาร์เนี่ยเขาก็เป็นคู่ศัตรูกัน คนลัคนาราศีเมษดาวศุกร์เนี่ยเป็นดาวเจ้าเรือนกดุมภะเป็นดาวเจ้าเรือนปัตตนิ การที่ดาวศุกร์มาเล็งกับดาวเสาร์ดาวคู่ศัตรูแน่นอนค่ะคนลัคนาราศีเมษก็อาจจะมีความติดขัด อาจจะมีความอึดอัดหรือว่ากดดันอะไรบางอย่างกับการใช้จ่ายเงินเนี่ยนะคะรวมทั้ง การเข้าสมาคมหรือการติดต่อการสัมพันธ์ กับผู้คนหรือธุรกิจก็ได้นะคะหรือเกี่ยวพันกับการงานก็จะมีโอกาสติดขัดได้ด้วยเช่นกัน ทั้งนี้เพราะดาวเสาร์เนี่ยก็ยังเป็นดาวเจ้าเรือนกัมมะด้วยนะคะ การติดขัดในวงงานเนี่ยอาจจะเกี่ยวเนื่องกับผู้คนนะคะไม่ว่าจะเป็นผู้ใต้บังคับบัญชาหรือหัวหน้างานก็มีโอกาสเป็นไปได้ คนลัคนาราศีเมษเนี่ยนะคะเหมือนทำอะไรแล้วก็ ถ้าจะเป็นช่วงลงทุนหรือทำอะไรแล้วเสียเงินเสียทองไปเยอะเนี่ยมันก็มีความรู้สึกว่ามัน ไม่ได้คุ้มเท่าที่ควรอะไรเงี้ยก็จะมีความอึดอัดความเครียดตรงจุดนี้หรือรอคอยผลลัพธ์เกี่ยวกับเรื่องการงานการเงินเนี่ยมันได้ช้าอย่างเงี้ยนะคะเพราะฉะนั้นคนลัคนาราศีเมษถ้าจะทำอะไรช่วงนี้ชะลอไปก่อนดีกว่านะคะอย่าเพิ่งลงทุนหรืออย่าเพิ่งใช้เงิน บดเปลืองอะไรไปง่ายๆต้องบริหารจัดการเรื่องเงินดีๆเพราะว่าถ้าเงินเราดีแล้วอย่างน้อยเราก็สบายใจนะคะแต่ว่าถ้าเงินเราเสียด้วยแล้วก็กระทบงานด้วยหรืองานเสียกระทบเงินอย่างเงี้ยมันก็ไม่ได้ เราบริหารจัดการเงินด้วยแล้วก็ดูแลเรื่องงานของเราด้วย งานถ้ามีปัญหาอะไรช่วงนี้เนี่ยนะคะก็ทำใจร่มๆทำใจเย็นๆก่อนนะคะเพราะว่าเดี๋ยววันที่สิบเจ็ดสิงหาคมเวลา เก้านาฬิกาสิบเอ็ดนาทีดาวอาทิตย์โคจรย้ายนะคะดาวอาทิตย์โคจรย้ายเข้าสู่ราศีสิงห์ดาวอาทิตย์เข้าตำแหน่งนี้เนี่ยเป็นเรือนเกษตรเป็นเรือนบ้านตัวเองมีความเข้มแข็ง แล้วดาวอาทิตย์อยู่ร่วมกับดาวศุกร์ก็เป็นดาวคู่สมพล ดาวอาทิตย์เล็งกับดาวเสาร์ดาวเสาร์ก็เป็นดาวคู่ธาตุไฟของเขาก็ไม่ได้เสียหายอะไรมากมายนะคะ อมองเห็นว่าจะเกิดความผ่อนคลายมากขึ้นจะเกิดการรอมชอมกับปัญหาได้มากขึ้นก็คืออาจจะหาหนทางแก้ไขปัญหาได้ด้วยอาจจะเริ่มมีแนวทางหรืออาจจะมีผู้ช่วยนะคะ ผู้ช่วยเหลือ ผู้ให้คำแนะนำปรึกษาอย่างนี้ก็ได้แล้วทำให้เราเนี่ยสามารถแก้ไขปัญหาต่างๆได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นการงานและการเงินก็อดทนรอในช่วงสิบเจ็ดสิงหาคมเป็นต้นไปก็จะเริ่มผ่อนคลายและดีขึ้นนั่นเองนะคะ แล้วพอวันที่ ยี่สิบหก นะคะวันที่ยี่สิบหก วันที่ยี่สิบหก สิงหาคมเวลาเที่ยงเก้านาที ดาวอังคารย้ายเข้าสู่ราศีเมถุน อังคารนี้เนี่ยนะคะเขาเป็นดาวเจ้าเรือน ตัวตนุนะคะก็คือเรือนลัคนาเลยก็เป็นตนุลักษ์โคจรเข้าสู่เรือนสหัชชะ ช่วงนี้เจ้าชะตาก็อาจจะมีการเดินทางบ่อย อาจจะไปงานนู่นงานนี่ เข้าสังคม ทำกิจกรรมอะไรร่วมกับเพื่อนฝูงมิตรสหายบ่อยเป็นช่วงที่ พบปะผู้คนติดต่อผู้คนมากหน่อยหรือสัมพันธ์เกี่ยวกับการงานได้ด้วยนะคะ แล้วการงานของเราเนี่ยมันก็อาจจะถูกกระตุ้นในช่วงต้นเดือนมาจนถึงวันที่สิบสามเนี่ยดาวเกตเนี่ยนะคะเขาย้าย สิบสาม สิงหาเวลา สิบแปดนาฬิกาสี่สิบหกนาทีดาวเกตย้ายเข้าสู่ราศีธนูเนี่ยนะคะช่วงนี้เนี่ยนะคะความกระตุ้นเรื่องการงานก็อาจจะลดลงไปบ้างเพราะฉะนั้นปัญหาอะไรที่เกี่ยวกับการงานเนี่ยนะคะมันก็อาจจะ ผ่อนลงนะคะ drop ลงก็จะดีขึ้นนะคะเรื่องความเครียดความกดดันด้วยนะคะเพราะว่าก่อนหน้านี้ถ้าอยู่ในราศีมังกรแล้ว ราศีมังกรดาวเจ้าเรือนคือดาวเสาร์ก็เข้าไปเล็งกับดาวศุกร์อีกมันจะ เครียดกันแล้วก็มีความกดดันเกี่ยวกับเรื่องการงานผสมผสานกันพอดาวเกตย้ายเนี่ยก็จะผ่อนคลายระดับหนึ่งนะคะและการที่ดาวเกตย้ายเข้าสู่เรือนสุภะเนี่ยก็มองเห็นได้ว่าเจ้าชะตาอาจจะเป็นในช่วงที่เจ้าชะตาได้ไปทำบุญทำทานหรือไปวัดไปวาไปสถานที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ได้ด้วยเพราะว่าตัวเราก็เข้าสู่เรือนสหัชชะเรือนการเดินทางด้วยนะคะแล้วก็เล็งกับดาวเกตดาวเกตก็อยู่ในเรือนสุภะ อาจจะเป็นไปได้นะคะว่าเจ้าชะตาอาจจะได้ไปทำบุญทำทาน ไปวัดนู่นไปวัดนี่ หรือไม่ก็เป็นช่วงที่ ขอพร ถือศีลปฏิบัติธรรมได้นะคะสำหรับคนลัคนาราศีเมษก็เป็นจุดที่ดี ได้ด้วยเช่นกันแล้วพอวันที่ยี่สิบเจ็ดสิงหาคมเวลา สิบหกนาฬิกาสิบหกนาที ดาวศุกร์ย้ายอีกครั้งนะคะดาวศุกร์ย้ายเข้าสู่ราศีกัน นะคะได้ตำแหน่งนิจอยู่ในเรือนอรินะคะถามว่าตำแหน่งนี้ดีไหม ความจริงมาตรฐานเขาต่ำนะคะแต่ว่าได้องค์เกณฑ์นะคะองค์เกณฑ์อุดมเกณฑ์ของคนลัคนาราศีเมษนะคะดาวศุกร์อยู่ในเรือนที่หกเนี่ยนะคะส่งผลให้เจ้าชะตาเนี่ยถ้าประสบปัญหาใดๆเนี่ย มันก็จะมีทางออกมีทางแก้ไข นะคะเพราะว่าดวงชะตาก็ยังยังไรเสียก็จะมี หนทาง มีแนวทางที่จะแก้ไขปัญหาได้สำเร็จอยู่แต่ก็ต้องระวังเรื่องกิเลสของตัวเองด้วยนะคะเพราะว่าศุกร์โคจรเข้าสู่เรือนอริแล้วก็เล็งดาวราหูนะคะ ก็จะเกิดผลเสียหายได้ด้วยนะคะ บางทีการเงินการทองของเราถ้าลงทุนผิดพลาดก็จะมีความเสียหายได้ด้วยเช่นกันนะคะเพราะดาวศุกร์เป็นดาวเจ้าเรือนเงินทองเนี่ยนะคะแล้วเล็งดาวราหูอาจจะหลงผิดหรือมีคนมาชกชักชวนมีคนมาชักชวนทำนู่นทำนี่แล้วหลงเชื่อไป ก็อาจจะทำให้เราเสียหายเรื่องการเงินได้ หรือถ้าคุณไปทำอะไรนะคะ ธุรกิจลงทำอะไรใหม่ๆขึ้นมา แล้วคาดหวังผลตอบแทนที่จะสูงก็อาจจะไม่ได้ดังใจ อย่างนี้ก็เป็นต้นนะคะ เพราะฉะนั้นทำอะไรในช่วงจังหวะนี้คิดหน้าคิดหลังดีๆ ให้มีความรอบคอบเต็มร้อยนะคะ แล้วจะไม่เกิดผลเสียหาย ส่วนเรื่องความรักความสัมพันธ์ก็เช่นกันนะคะ ถ้าเข้ามาช่วงนี้ก็จะพกพาปัญหาพกพาความอึดอัดความเครียดเข้ามาได้ด้วยเช่นกัน แล้วก็ระวังการลุ่มหลงที่มากเกินไปแล้วไม่ได้เกิดผลดีนะคะ แล้วจะเกิดปัญหาตามมาอย่างเงี้ย อันเนี้ยเป็นข้อควรระวังสำหรับครึ่งเดือนหลังของคนลัคนาราศีเมษ สรุปก็คือบริหารจัดการไม่ว่าจะเรื่องการเงินการทอง เรื่องการงาน เรื่องความรักเลย สามเรื่องประกอบกัน แต่ถามว่าเหนื่อยไหมแล้วก็จะผ่านพ้นไปได้ไหม ผ่านพ้นได้ดี หลังวันที่ สิบเจ็ด มีแนวทางที่ดีมากขึ้นนะคะ แล้วในเรือนปุตตะเราเนี่ยดาวอาทิตย์เป็นเกษตรเลยเนี่ยนะคะ หลังวันที่ สิบเจ็ด เนี่ยอย่างน้อยเนี่ยเป็นช่วงที่จังหวะที่เราก็ทำอะไรก็จะราบรื่นมากขึ้นนั่นเอง ปัญหาความติดขัดจะเริ่มลดน้อยถอยลง การหาหนทางแก้ไขปัญหาต่างๆก็จะมีมากขึ้นนะคะ อันนี้ฝากไว้เป็นแนวทาง การทำบุญทำทานเสริมดวงทำได้ทุกอย่างนะคะ ทำบุญปฏิบัติธรรม ไหว้พระสวดมนต์เจริญภาวนาก็จะดี จะทำให้ความเครียดลดลงนะคะ เพราะว่าตัวเราเนี่ยอาจจะรู้สึกอึดอัดหน่อย มีดาวราหูอยู่ด้านหลัง มีดาวมฤตยูอยู่ด้านหน้าเนี่ยนะคะ บางทีเราก็จะมีความอึดอัดความเครียด ความกังวลโดยที่ไม่รู้อะไรเท่าไหร่ ไม่รู้ว่าเอ๊ะเกิดจากอะไร เพราะว่าอาจจะมีความเครียดคิดมากอยู่ แล้วก็มีดาวเสาร์โยกหลังด้วยนะคะ มันก็เลยจะเป็นในรูปแบบแบบนี้ แล้วก็อย่าวู่วาม คือทำอะไรให้รอบคอบนะคะ แล้วคุณจะไม่เกิดผลเสียหายนะคะ เพราะว่ายังมีดาวอังคารอยู่ยกหน้าด้วยนะคะ เห็นไหมคะ ความอึดอัดอะไรมันก็จะเต็มที่นะคะ อย่างใดก็ดีก็มีผู้ช่วยแน่นอน แล้วก็เข้าหาทางธรรม ทำบุญเยอะๆ ชีวิตก็จะราบรื่น จะมีสติมากขึ้นนั่นเอง สำหรับวันนี้ก็จบลงแล้วก็ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขค่ะ สวัสดีค่ะ